ลมมันจะพัดเจนดีจะตาได้ดีพี่น้อง อืม ระวังเด้อพี่ละ
เดี๋ยวหลับตาไว้ก่อน
อืม ระวังนะเจ้า
ดีๆเลย
ตำเส้นเล็กค่ะทุกคน เบิงเด้อจ้าเส้นเบิงอุ้ยเครื่องยางหลายยางคัก เครื่องแบบก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องคะ อือหือ มาเด้อจ้ามาเด้อหาอย่างแซ่บๆมานั่งกินนำกันค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แล้วมาพอกันอีกแล้วจ้ะในช่องแซ่บแฮง Channel มื้อนี้ตุกกับบลาสิพาพี่น้องมากิน ตำเส้นเล็กค่ะพี่น้องเครื่องแบบแน่นแห้งคือก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่เอามาตำใส่ปลาแดกแซ่บๆพี่น้องมาเลยค่ะหาอย่างแซ่บๆมานั่งกินนำกันค่ะ
มาครับมากินด้วยกันเลยครับ
นี่เส้นโอ้เส้นขึ้นมาติดกันละบัดนี้ อือหือ ตุกบ่ได้ใส่น้ำมันดอกจ้ะตุกลวกแล้วก็ฝ่าวใส่โคกเลยเพราะบ่อยากกินมันๆนะ หยุมเส้นก่อนหืม เด้อ จะดีเสตาคน มาค่ะ อืม เส้นเหนียวมาก ระวังติดคอ นี่จ้ะ ใส่สามสันมาแบบแผ่นใหญ่ๆเลยค่ะ น่ะ อืม ว่าผ่าพัดมากจ้ะพี่น้อง อืม
ลมแรง
อืมร่มแห้งคัก ใส่ผักบุ้งใส่กระหล่ำน้ำจ้ะ แซ่บๆเบิ่งเส้นยาวๆด้วยค่ะ แซ่บไหม
อืม
นัวเนาะ มาค่ะ อืม
เส้นก็นุ่มๆเหนียวนุ่มกำลังดีเลยเส้น
ต้มผัด ขาตั้งกล้องพี่น้อง อืม เดี๋ยวเวลากินนี่ เอากระบวงวางทั้งพี่ อืมจะได้ถนัด โอ้ เมนูนี้ตุ๊กเคยกินแล้วจ้ะติดใจ ถึงเวลาบรรจบมากินอีก <laughs> ทำยังไงค่ะพี่น้องคะมาค่ะ อืม ใส่หมูไปกับมันแห้งจ้ะ อย่างแซ่บ เที่ยงค่ะพี่น้องเบิ่งเส้น ปอด เที่ยงยัง บ่ายสองกว่าเลยจ้ะ
อืม เข้มข้นมากเลย
อืม
น้ำนี่เยิ้มๆเลยน้ำ
แซ่บคัก อืม อืม นัวครบรสค่ะ สมจัด ตำรวจผดบ่
น่าจะน้อยไป <laughs> จะหมดนะ
อืม เต็มถาดเนี่ย <laughs> สงสัยสิหิวแห้งจ้ะพี่น้องเอ้ย เส้นแบบเหนียวนุ่มนึบแห้ง อืม มือเส้น บอง ลงมันจะพันเจนดีจะตาได้ดีพี่น้อง อืม ระวังเด้อพี่ละ
เดี๋ยวหลับตาไว้ก่อน
อืม ระวังนะเจ้า
ดีๆเลย
อืม อืม อืม
เข้มข้นนัวถึงใจเลย
โจ้ก็แพ้ความเห็นเจ้า สบตา ชาวบ้านเลย ก้มหน้าก้มตาว่ากับถั่วขาวพี่น้องเอ้ย เราต้องอายคอนแทคกับคนดูด้วยนะ
อืม
อืม เดี๋ยวพี่น้องสิว่าโอ้หมอนี่ก้มหน้าคุยแต่กับเขาแต่กับถ้วยเขาบ่คุยบ่คุยกับเขาเลย น้องพี่น้อง อืม อ๋อเผ็ด เผ็ดแซ่บนัว อยู่ในถาดเดียว อืม อืม แซ่บ รสค่ะ
ต้องลองจัดดูนะครับ เมนูนี้ แนะนำเลย
แนะนำไผ่
แนะนำผู้ชม
ก็เห็นจะแนมตัวเขา <laughs> เห็นละ โอ้อย่างแซ่บค่ะ อืม กรอบมาก อืม อืม แซ่บคัก จกแบบบ่อยากวางมือเลยพี่น้อง
เราตำมาน้อยไปหรือเปล่า
อืม
หรือเรากินเยอะ
อืม อืมอืม อืม อิ่ม แซ่บ นัวครบรสเครื่องมาแบบแน่นจัดเต็มนะคะพี่น้อง โอ้ต้องจัดอีกเลยแหละตุกว่ามันแซ่บให้มันเข้ากันจ้ะเป็นคือก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวปลาแดกค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
แซ่บเนาะ
แซ่บ
พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ คลิปนี้ตุกก็ฝากไว้นำเด้อจ้ะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมเบิ่งคลิปของเราให้จบเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ